สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะวันนี้นะครับเราจะมาเปิดเรื่องงามยามลีนะครับผมสวัสดีปีใหม่ 2565 ทุกคนด้วยนะครับแหมมาช้างดีกว่าไม่มานะฮะผมวันนี้นะครับผมปีใหม่แล้วนะครับผมวันนี้ช่อง MRNAYGAMING นะครับผมเราจะกลับมาทำ YouTube กันนะฮะซึ่งเราจะบอกกันว่าเราจะมีคลิปลงเนี่ยนะครับผมทุกวันเสาร์วันอาทิตย์เวลาเที่ยงประมาณนี้เวลาตอนนี้เลยนะครับผมอย่างที่น้องๆได้ดูกันอยู่ตอนนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาเปิดเรื่องงามยามดีสำหรับ MRNAY EP ของเราวันนี้นะครับผมเราจะพาทุกท่านไปดูคลิปเก่า ตั้งแต่สมัยม.ต้นนะครับผมเป็นคลิปตอนที่เรียน อยู่โรงเรียนพินเป็นคลิปตอนนั้นที่โรงเรียนพินเนี่ยเขาจะมีชุมนุมให้เลือกใช่ไหมมีชุมนุมมีลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ให้เราเข้าไปเลือกได้คราวนี้คือต้องเท้าความก่อนว่าคือผมอะเป็นคนที่ ชอบเกี่ยวกับพวกการถ่ายทำพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมคราวนี้ชุมนุมของโรงเรียนพินนะเขาก็มีชุมนุมเกี่ยวกับการถ่ายภาพก็เลยเข้าไปเรียนนะฮะพอเข้าไปเรียนปุ๊บเนี่ย แต่ละเทอมเนี่ยต้องบอกว่าแต่ละเทอมอ่ะเขาจะให้มีการทำคลิปมา1คลิปเป็นคลิปที่ทำ MV ประกอบเพลงอะไรประมาณนี้ซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะเราจะเอาคลิปจากโรงเรียนพินคลิปเก่าเลยที่ทำมาเนี่ยเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ฮะผม นะฮะบางคนอาจจะเคยดูแล้วบางคนอาจจะยังไม่เคยดูก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะฮะผมก็มาคลิปมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับไป
รอแป๊บนะคะ
มาฮะผมคลิปแรกนะครับผมอันเนี้ยคลิปแรกเนี้ยเป็นคลิปที่ทำเพลงแรกเลยมันชื่อเพลงว่าเพลงทดเวลาบาดเจ็บเป็นเพลงของไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับผมซึ่งคราวเนี้ย MV เนี่ยที่เราจะทำ1 MV อ่ะในการเรียนอ่ะคือว่าเราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการทำ storyboard ในการที่เราทำว่าเราวาดขึ้นมาก่อนเราจะทำฉากนี้อันนี้อันนี้อันนี้เราจะทำเนี่ยเราใช้สถานที่โรงเรียนตรงไหนตรงไหนบ้างและคราวนี้เนี่ยก็คือในชุมนุมเนี่ยมันก็จะมีรุ่นน้องใช่ไหมเราก็จะเป็นรุ่นพี่เราก็จะเป็นรุ่นพี่เราก็จะมีรุ่นน้องเราก็มาอยู่ในกลุ่มเดียวกันเขาจะแบ่งกลุ่มกันไปนะฮะซึ่งคลิปเนี้ยทดเวลาบาดเจ็บนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไปดู อยู่ ไอที่วิ่งเนี่ยคือรุ่นน้องนะรุ่นน้องนำหน้านะวิ่งเนี่ย รุ่นน้องวิ่งฮะ แล้วส่วนเราวิ่งตามไอ้วิกผม อะเดี๋ยว ไอ้วิกผมอะที่ใส่อะจำคลิปของนายโนะได้ไหม วิกนั้นเลย <laughs> วิกนั้นเลยไอ้วิกนั้นเนี่ยที่จริงมันเป็นวิกของแม่แล้วคือก็เอามามันเป็นวิกผมบ๊อบอะคือเอาง่ายว่าตัวเองอะรับบทเป็นจ่ารอดใช่ไหม จ่ารอดของไทบ้านเดอะซีรีส์อะแล้วคราวเนี้ย เราได้รับบทเรามันผมมันต้องยาวไหมมันต้องมีวิกใช่ไหมคราวเนี้ยก็เลยเอาวิกมาใส่ในการทำ MV นะฮะไปเดี๋ยวดูต่อ เหมือนขายตัวเองอะ <laughs> มีพูดกับแก้วด้วย
อายเคยเป็นตัวจริงในใจ ของ น้อง เขาแค่ตัวสำรองอยู่นอกสายตา เกิดอีหยังขึ้นนอเจ้าจังลดราคา
เหมือนช่วงนั้นอยู่ม .2อยู่ม.2 ช่วงนั้นอยู่ม .2
ตัวจริงที่เคยมีค่า
นี่เศร้าเศร้า
คือจังอา
เอ้ยอันนี้พี่นนท์ฮะ
ย
คนอยู่ข้างๆนี่คือพี่นนท์
เสียงนกหวีดกรีดดังพังใจอาย
แล้วอยู่ม.2 จริงด้วยท่านผู้ชมป้ายชื่อ
ยับ
อันนี้ห้องพยาบาลนี่ห้องพยาบาล
บอกให้อายนั้นกลับออกนอกสนามใจ
<laughs> นี่หมอเฉย มีครู อยู่ด้านหลัง
เป็นผู้ใดนอสิบ่งึดว่าเจ้าคือได้จังใด เป็นเอาอายออกไปเปลี่ยนเอาเขาคนใหม่เข้ามา
มี คนบิ้วหลังกล้องฮะแบบเฮ้ยให้ขับที่
แทน
โคตรเศร้า
คง สิเป็นแผนที่เจ้า
อันนี้รุ่นพี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่รุ่นนึงนะครับ
วางไว้ก่อนเก ม ตัวให้อายจัดเต็มสุดท้ายเฮ็ดประตูบ่ได้
แต่ดูข้างหลังทำอะไร
ทดได้บ่ทดเวลาอีกแน่ได้บ่
เห็นเงาเป็นตากล้องด้วย
ถือว่าอายขอเสียวินาทีสุดท้าย
นี่
ทดเวลาบาดเจ็บ
ดีไม่โดนลูกบอลอัดหน้าก็จะบุญแล้ว
ให้อายยืนในสนามใจ
ลงทุนจริงๆ
อย่าเฝ้าจบเกมไว้ลา
มีเฮ้ยด้วย
ทดได้บ่ทดเวลาอีกแน่ได้บ่ ถือว่าอายขอเสียวินาทีสุดท้าย
เศร้าเศร้า จบเลยฮะ
ทดเวลาบาดเจ็บให้อายยืน
เอ้ยยังไม่จบด้วยว่ะนึกว่าจบแล้ว
สนามใจ อย่าเฝ้าจบเกมไว้
สภาพ อ๋อเพลงมันเบาไงช่วงนั้นคือแบบช่วงแบบตัดต่อที่ก็คือแบบ ถามว่าตัดต่อกันเองไหมก็คือคนในกลุ่มมันแหละตัดต่อกันเองอะไรเงี้ยนะฮะอุ้ยลงทุนนะนอนกลางสนาม <laughs> สภาพ จบแล้วฮะเป็นไงคลิปแรกก็ฮาแล้วเห็นปะล่ะคลิปแรกก็ฮาแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่2กันต่อเลยฮะไป
รอแป๊บนะคะ
คลิปที่2นะครับผมอันนี้เป็นคลิป เป็นเพลงจำใส่สมอง นะฮะใครเคยฟังเพลงนี้จำใส่สมองใช่ไหมคราวนี้เราก็มาเหมือนเดิมทำ MV ทุกอย่างเหมือนกันนะครับผมก็เหมือนกับคลิปที่แล้วแต่คลิปเนี้ย ตอนเนี้ยอยู่น่าจะอยู่ในช่วงของม.3 อยู่ในช่วงม.3 เมื่อกี้คลิปนี้คลิปที่แล้วเป็นของม.2 ใช่ไหมคลิปเนี้ยของม.3 เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลิปเนี้ยจะเป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลยครับไป เฮ้ยคลิปดีเท่อะ อันนี้ก็เป็นรุ่นน้องอยู่กลุ่มเดียวกันเหมือนเดิมฮะท่านผู้ชม
นี่แพรครับ ผมแอบมักเขามาโดนแล้วล่ะ มื้ออื่นเป็นวันเกิดของเขา
ดูหน้ายิ้มแย่ๆ
ก่อนไปโรงเรียน ผมเลยว่าสิซื้อของขวัญไปเซอร์ไพรส์
ทำไมช่วงนั้นดำมากเลยนะช่วงนั้นดำเลยอะ
ให้เขาได้รู้ ว่าผมมีใจให้เขาครับ
ดอกอันนี้ดอกหญ้าเมื่อกี้ที่เป็นดอกหญ้า ดู ก็เท่อะเอาไงก็เท่อะ วิ่งตาม โดนจักรยานชน <laughs> โดนจักรยานชน <laughs> สภาพหามากคือโดนอะไรชนไม่โดนนะโดนจักรยานชนนะฮะ จักรยานก็เป็นจักรยานของ แม่บ้านนั่นแหละนะฮะ โคตรเท่ฮะ <laughs> มีแม่บ้านจักรยานผ่านปั่นจักรยานผ่านด้วย <laughs> สภาพ
บ่มีสิทธิ์หึงสิทธิ์หวงอิหยังเจ้าก็ญ้อนว่าเฮาบ่แม่นคนในใจบ่มีสิทธิ์เว้าสิทธิ์ว่าหรือเครียดให้งอแงบ่ได้เจ้าบ่ง้อเจ้าบ่สนเจ้าบ่เคยสิแคบ่แลแล้วก็บ่สนเป็นหยังจั่งบ่รู้ตนคนที่มันฮักเจ้าหลายทั้งที่อ้ายนั้นฮัก
ปากลิปซิงค์ยังไม่ตรงเลย อันนี้ตรงอันนี้ตรง เห็นสภาพตัวเองแล้วเท่ว่ะ
พร้อมทั้งทุ่มเทใจใส่ละสิ่งที่ได้ แค่เศษใจก็บ่มี จำใส่สมองเจ้าของ เอาไว้ ว่าอย่าไปฮักไผ ง่ายๆแบบนี้คันฮู้ว่าตอนจบมันสิเจ็บจั่งซี้
เฮ้ยเท่ว่ะ แล้วดูทรงผมมันคือแบบ อะไรวะทำไมมันฟูฟู
สิบ่ฮู้สึกดีกับไผ
มันฟูฟูด้วยอุ้ยโดนแดกหญ้าด้วย
ง่ายๆจำใส่สมองเจ้าของไว้แน่ คนที่เขาบ่แคร์อย่าไปงึดเขาหลายจำบ่ละหือจื่อบ่หัวใจ
แล้วเสือกพุ่งกลับก็เสือกไม่คาสักทีนะเคี้ยวให้เคี้ยวนั่นเด็กเคี้ยวหญ้า
ย้อนฮักคน
โดนจักรยานชนนะโดนจักรยานชนนะเลือดออกขนาดนี้เลยคิดดูสิ
ง่ายๆก็เลยเจ็บหลาย ง่ายๆแบบนี้
อุ้ยสภาพแย่มากขนาดโดนจักรยานชนนะท่านผู้ชมเลือดออกแบบ <laughs> เลือดเนี่ยใช้อะไรนะน้ำแดงกะกาแฟ แล้วก็สีผสมอาหารรวมกันสรุปแล้วเสื้อตัวนั้นน่ะที่มันเปื้อนเปื้อนนิดๆอะซักไม่ออก <laughs> กำ ลงทุนฮะลงทุนจะจัดเลยแหละ เป็นการลงทุนที่แบบ <laughs> ประมาณนี้ฮะก็คือเนี่ยในคลิปของเรียนพีนะมันก็มีประมาณนี้เนี่ย นะครับผมถ้าเกิดใครอยากดูนะฮะผมก็ไปที่YouTube ของโรงเรียนพินฟลล่าตั้งตรง12เลยแล้วพิมพ์ไปเลยว่าโรงเรียนพินฟลล่าตั้งตรง12อ่ะเดี๋ยวมันจะมีขึ้นมาฮะมันเป็นคลิปที่สมัยคือสมัยนั้นน่ะ มันดูเราย้อนกลับมาดูตัวเองมันก็ฮานะครับผมคือแบบว่าเฮ้ยกูทำได้ไงว่าแบบนั้นกูทำได้ไงว่าอะไรอย่างงี้ไงนะครับผมโอเคฮะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ช่อง MRNAYGAMING ด้วยนะครับผมนะครับผมคลิปจะมาลงทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมเวลาเที่ยงนะครับผมแบบนี้นะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับผมสติกเกอร์ลายของ MRNAYGAMING ตอนนี้เรามีจำหน่ายแล้วครับผมเป็นสติกเกอร์ลายของ MRNAYGAMING นะฮะเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะครับผมนะฮะสติกเกอร์ลายของ MRNAYGAMING แล้วก็ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมทางเพจของ MRNAYGAMING นะครับผมเพจ MRNAYGAMING เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ เพจ MRNAYGAMING นะครับผมจะมา stream เกมทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา สองทุ่มครึ่ง ถึง สี่ทุ่มนะครับผมเกมก็ส่วนมากก็จะเป็นเกม Minecraft อะไรประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามผลงานกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ